ดูคลิปก็เลยแบบนึกนึกขึ้นได้ว่าเคยซ้อมเอ่อการยิงถ้ามันเกิดการยิงที่โรงเรียนเนาะมันก็ที่นี่มันเกิดบ่อยอยู่แล้ว
เกิดบ่อยเนาะที่
แล้ว ใช่
ยู เอส เอ นะคะ
ถ้าสมมติว่าเราอยู่ในห้องอะไรเงี้ยอาจารย์คือทางที่ที่สุดอย่าวิ่งออกไปให้ปิดประตูเพราะว่าประตูมันจะมีระบบ safe ล็อกไว้อยู่แล้วไม่ให้คนนอกเข้ามาอยู่แล้วแล้วก็เอาเก้าอี้ดันประตูไว้อะไม่ให้นั้นแล้วก็ปิดไฟแล้วก็เราก็หลบเข้ามุมไม่ให้แบบ
อ๋อ ค่ะ
ให้อยู่ห่างประตูเพราะว่าบางทีเผื่อคนร้ายยิงยิงประตูอะไรเงี้ยมันจะเกิดอันตรายได้
ค่ะ อืม เข้าใจแล้ว อ๋อ แล้วแล้วก็ให้หาอะไรกำบังตัวใช่ไหมคะ
หลบเข้ามุม
หลบเข้ามุม
ใช่ อยู่ห่างจากประตู
ค่ะ อ๋อ อันนี้เราก็ยิ่งเจอบ่อยเนาะ ตอนนี้พี่ MK เรียนอยู่ที่อ่ามหาลัยที่เมืองออกฟอร์ด
ตอนแรกก็ตอนแรกก็งงแล้วเสียงอะไร
มิสซิสซิปปีอ๋อ
มันจะมีการซ้อมมีอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วแต่ว่า
ไม่ใช่ซ้อมยิงซ้อมหลบการ
ซ้อมหลบภัย
หลบภัย แล้วที่สำคัญของเราก็มีอ่าเครื่องเตือนเนาะในโทรศัพท์อะไรนะเขาเรียกว่า
ใช่
emergency call เหรอลูก
ใช่
มี message มาเหตุเกิดตรงไหนตรงห้างไหนตรงอะไร อยู่ใกล้เราอยู่ห่างเราเท่าไหร่ คนร้ายลักษณะยังไงนะคะ ก็เป็นภาษาอังกฤษอะเนาะก็พยายามแปลเอา แล้วก็ไม่ควรไปตรงที่นั้นที่นี้ห่างจากเราเท่าไหร่ใช่ไหมคะเพื่อใครที่อยู่ในบริเวณใกล้จะได้หลบทันอ่ะเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาแชร์เรื่องการหลบภัยธรรมชาตินะคะ
ใช่